โอเค This is ZynKnarf Channel ผมจะเข้าสู่เกม Dead Space สองพันยี่สิบสาม Remake ใน part ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะครับผม ตอนจังหวะนี้ เราก็น่าจะเดินทางกันมาจนใกล้จะจบแล้วนะครับ สถานีต่อไป Cargo นะครับ เอาละมาเช็คสิ่งของกันดีกว่า โอ้โห อะไรเอ่ย ว่าไงครับ
Mister Clark,
คุณ ครับ
we're approaching the hangar bay.
เรากำลังไปที่ Hangar Bay แล้ว
We'll meet you there with the marker.
เราไปเจอกันตรงนั้น โอเคครับ
Yes, Amelia, soon.
ใช่เอมิเลีย อีกนิดนึง
We'll send the hive mind back into the darkness.
เราจะส่งมันกลับไปในความมืด
So glad you gave that guy our only escape shuttle.
โอเค ให้ยานหลบหนีกับเจ้านั่นไปแล้วสินะ
Shit, Isaac.
อ่ะเฮ้ยแย่แล้วไอแซ ค
Those things you've killed, their
ไอสิ่งที่นายฆ่าไปเมื่อกี้น่ะ
biomass is pulled down in the cargo bay.
มันติดอยู่ใน
It's recombined itself into...
Cargo Bay แล้วก็รวมกันไปอี กรอบแล้ว
Well, it's something huge, and the marker's embedded right in the middle. How the hell do we do this?
มันเป็นอะไรที่ใหญ่มาก แล้ว marker ก็อยู่ข้างใน
I've got Fitzshimmer's cargo cranes.
ตรงกลางนั้นเลย
They can move half a bay of mining gear, no problem. If whatever's down there wants to wrestle for the marker, I'm in.
โอเค
Override the safeties, and yes, it might work.
ไม่ ถามคนเล่นเลย
But hurry. We're losing critical systems fast.
โอเคครับ สถานการณ์ไม่ดีครับ ไม่มียาเลย เยี่ยม แถวนี้มีร้านขายของไหม พูดถึงก็มีเลย เอาล่ะ เยี่ยมเลย ไม่มีตังค์ครับ ได้เวลา ได้เวลา จะว่าไป มันมาจากไหนวะเนี่ย ศูนย์หนึ่ง อ๋อ เป็นสกินนะครับ ไม่เป็นไร เราพึงพอใจครับ โอเค เอ กำลังประมวลผลอยู่ว่า โอเค ขอยาเพิ่มจะได้ไหม โอเคครับ อย่างน้อยก็ยัง
Emergency. Internal hull breaches detected.
ที่นี่ที่ไหน โอ้โอ โอ้โอ โอเค มีหนึ่งอันครับ เพิ่มอะไรได้บ้าง ไม่มีอะไรที่จำเป็นเลย โอเค ช่างมันครับ พอล่ะ พอก็ไม่มีครับ พลาสมา พลาสมา เพิ่ม damage ตรงนี้ได้ครับ special ทำอะไรได้ อ๋อ มีดี ช่างแม่ง โอเค เขาบอกว่าตอนนี้ plasma cutter ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าเริ่มยิงไม่ทันแล้ว โอเค ตอนนี้กระสุนแน่นมากครับ โอ้โอ ขอยาหน่อยได้ไหม ไม่มียาแล้วมัน มี อะไรอ่ะ
Warning. Structural integrity compromised.
โอเค อืม ผมกำลังสอดสายหาของอยู่ โอเค ตายยัง โอ้โห ให้ทุกอย่างยกเว้นยาครับ ยา ขอยาสักอันหนึ่งเถอะ ฮะ นี่อะไรอ่ะ Cargo Control โอ้โห
Clearance confirmed.
โอเค ให้ทุกอย่างยกเว้นยาจริงๆครับ หมดไหม โอ้โห ก็ยังไม่มียามาให้ โอ้โห เหมือนแบบมาบอก เหมือนจะบอกว่าเอายา เอ้ย เอาเงินไปนะ แล้วไปซื้อยาเอาใช้เอาเอง ซื้อผิดอัน โอเค
Logging security card.
อะไรอ่ะ ฟอสกันน้ำเกตครับ โอเค ไม่มีตุ่มสิวต้องยิงแล้วครับ น่าจะต้องไปกดปุ่มตรงด้านนู้นนะครับ ไหนดูสิต้องลองกดดู อะไรกดได้กดกดไปก่อนครับ
Cargo loader activated.
เรียบร้อย
Warning. Shipment seven eight two is misaligned. Retrieval may be delayed.
โอเคครับ ย้าย marker ไปที่จุดขนส่งนะครับ
Warning.
โอเค เขา จะครับเขาจะไม่ให้เราไปง่ายๆครับ
Maximum weight load exceeded.
ไป ยิงแขนขาดแล้วแต่ว่าหยิบแขนมันไม่ใช้ไม่ได้
Warning. Cable stress is beyond safe operating limits. Crane malfunction imminent.
ไม่เหมือนได้ยินเสียงข้างหลังเลย
Loading shipment seven eight two.
โอเคมาแล้วครับ marker มาแล้ว
Beginning retrieval.
แล้วก็โดนต่อไปหนึ่งแผล เยี่ยม
Still in one piece.
โอเคมาแล้ว โอ้ my god โอ้ เอ้ยเดี๋ยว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 
Access bridge is obstructing transfer.
โอ้ ข้างหลังไม่มีใช่ไหม เอ้ย
Caution. Access bridge is obstructing transfer.
โอ้ อะไรอีกอะ โหผมก็เกลียดไอ้บ้านี่จริงๆเลย แล้วคือให้ยามาแต่ละตัวให้ยาขั้นหนึ่ง
Caution. Access bridge is obstructing transfer.
ขอร้องล่ะ ต้องไปกดตรงไหนต่อเนี่ย marker ขึ้นมาแล้วครับ เดินผ่านจะเป็นไรไหมเนี่ย
Caution.
ขอ ยา
Access bridge is obstructing transfer.
โอเค โอเค ก็ยังจะมีมาอีก เฮ้ยยิงสิ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลัง โอ้ย โอ้ โอเค โอ้ marker ไปไหนแล้วเนี่ย
Caution. Access bridge is obstructing transfer.
ครับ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 ใจเย็นๆครับ โอเค ไหลครับไหลไป โอเคทีนี้ก็ ส่งไปครับ
I'm reading a cargo transfer to the hangar bay.
The marker.
โอเค marker
Good work, Mister Clark. On our way.
เยี่ยมเยี่ยมเลยคุณครับ
Kyne,
กำลังไปแล้ว
your flight path goes by airlock nineteen.
ใคร งั้นเหรอ
I can get there from the computer core.
นาย ต้องไปที่ airlock สิบเก้านะ
A pickup? Yes, we'll be there.
ครับเดี๋ยวผมไปตรงนั้น
Can you make it to the airlock alone?
ไปคนเดียวได้หรือ เปล่า
No movement on the cameras.
อืมไม่เห็นทาง กล้องเลย
I- I'm just gonna run for it.
งั้นเดี๋ยวได้วิ่งไปแล้ว กัน
Wish me luck.
ขออวยพรให้ฉันด้วย ครับผม โอเคครับไปที่ Hangar Bay น่าจะต้องกลับไปทางที่เรามาใช่หรือไม่ไม่ใช่เหรอ ไม่สิตรงตรงนี้มันมีทางเข้าเดียวหรือเปล่า เออ เอาล่ะไม่น่าจะมีของตกหล่นนะ เกะกะ โอ้โอ สั่นแบบไม่รู้ว่าหลอนจริง
Danger.
หรือ
Containment field approaching maximum capacity.
โอเคครับ ปืนไฟ อุปกรณ์ทำมาหากินแล้วครับปืนไฟ อ่าฮะ Special สามทำอะไรได้ อ่าฮะ งั้นเพิ่มตรงนี้ดีกว่า โอเค damage อีกเล็กน้อยครับ ช่วยให้เรายังคงก้าวต่อไปได้
Emergency. Internal hull breaches detected.
โอเค เราไม่จำเป็นต้อง แวะฟาร์มอะไรแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดมันไม่ของไม่ spawn ก็คือน่าจะเก็บครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับเอ้ยเป็นส่วนใหญ่แล้วเพราะฉะนั้น อ้าว ไม่ต้องนั่งรถเหรอ อาหาเปิดประตูต้อนรับซะด้วย
Emergency. All personnel proceed to your designated
Fuck it. Fuck, it's my brother.
ฮะ
safe zone immediately.
On the monitor, he's right by the airlock.
อ่าฮะ
Don't let this place get to you.
เจอเ ห็นน้องชายอีกแล้วเหรอ
Kendra,
เห็นด้า
we're out of time.
เราไม่มีเวลาแล้วนะ ฉัน
He's not there.
เขาไม่อยู่ตรงนั้น
I can make it if I run.
ถ้าวิ่งไปน่าจะทันอยู่นะ ใช่ครับ ถ้าวิ่งไปก็ทันแน่นอนครับ โอ้โห ไปครับ นั่นไง
Hazardous anomaly detected.
ชีวิตมันไม่เคยจะง่ายครับ
Quarantine activated.
ตรงนี้น่าจะโอเคนะ ตัวอ้วก ตัวอ้วก ไม่สิ เอาของมา เอาว่ะ หมดเร็วกว่าที่คิดนะ
Quarantine lifted.
ครับผม ถึงแล้ว นิดเดียว
Mister Clark,
คุณ ครับ
your colleague's safely on board.
My name is Kendra Daniels.
ของ โอเค ฉันชื่อแคน ด้านะ
Stand by, Isaac. He's bringing the shuttle in now.
อยู่ ตรงนี้แล้วไอแซค มาแล้ว อ้าว ทำไมไปเทียบฝั่งนู้นน่ะ
Isaac, we can't run the automated loading controls.
อ๋อใช่ ใช้ระบบออ โต้ออโต้ไม่
Must be the damage to the ship.
ได้
We're losing time.
ยามาเสียหาย
The hive mind is down there.
ไม่มีเวลาแล้ว
Kyne, relax.
รังผึ้ง รวงผึ้งมัน อยู่ข้างล่าง
I'll turn off the gravity in the hangar, then I can load the marker by hand.
โอเค
All right.
เดี๋ยวไปปิดแรง โน้มถ่วงแล้วเดี๋ยวใช้มือโหลดเข้าไปแทนนะครับ
No, don't worry, Amelia. They understand. Jesus.
กูอีกแล้วเหรอ อทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย โอเค ติดแรงโน้มถ่วง
Entering zero gravity.
วี เอ อืม ต้องเป็น อ๋อ เข้าใจแล้ว เออฮะ แล้วก็ต้องไปลากมาเองใช่ไหม โอ้โห สุดยอดไปเลย ก่อนอื่นขอก่อนนะนะ มี มีไฟฟ้าด้วย โอเค ไหลไปไหลไป แล้วคือต้องเอาแกนไฟฟ้าไปใส่อะไรวะเนี่ย ผมว่ามันไม่ โอเค ทีนี้ก็หมุน โอ้โห สามนัดไม่โดนเลย อยู่ไหน อยู่ไหน อือหือ โอเค ไหลครับ ไหลมาก่อน โอเค โอ้โห ยามา เอาล่ะ โอเคทีนี้ก็หมุนกลับเข้าไป โอเคโหลดเองเรียบร้อย
There it is.
เรียบร้อย
The marker.
marker
The safeties are still on. I need to restore gravity before we can load it.
ระบบ safety เปิดอยู่นะ
Hurry, please.
ครับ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  โอเคครับเอา marker ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ไปเปิดแรงโน้มถ่วงอีกรอบนะครับ
Exiting zero gravity.
โอเค
It's on board. Come, quickly!
ครับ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 
Go open the hatch for him.
Cole, is she here?
นิโค มาแล้วเหรอ
No.
ฮะ
No!
ฮะ ฮะอ้าวเฮ้ย ฮะฮึ อ้าว แต่ อเมเรีย เดี๋ยว เราจะไปด้วยกันเนี่ยอ้าวชิป
Sorry, Isaac.
โทษทีนะไอแซค
I couldn't trust him with the marker.
ฉันให้ marker เข้าไปไม่ได้เคนด้าทำอะไรอ่ะ
Kendra, what are you doing?
What my department sent me here to do,
สิ่งที่ฉัน
even if the Valor couldn't help me out like I wanted.
ฉันต้อง ทำ บาเลอร์ก็ช่วยฉันไม่ได้
Apartment? Who are you?
อะไรอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ
I work for EarthGov,
ฉันทำงานกับรัฐบาล
cleaning up a very, very old mess.
คอยเก็บกวาด งาน
I told you and Hammond the Aegis seven was off limits.
ฉันบอกนายกับแฮมมอนด์แล้ว ว่า
The planet was one big government experiment.
เรื่องที่ อี จีเซเว่น มันเกินไป
The marker,
ที่นั่นมันเป็นการทดลองของรัฐบาล
this divine artifact, it was built by human hands.
marker เหรอ artifact โบราณงั้นเหรอ
That's impossible.
เป็นไปไม่ได้
It's an alien world. The miners dug up the fucking thing.
นี่มัน โลกเอ alien นะ
After it was planted here a few hundred years ago. Even Kyne didn't pick up on that.
อ๋อ
They found the first marker in some crater on Earth.
เขาเจอ marker ชิ้นแรกที่โลก
That one. That was real.
ชิ้นนั้น อันนั้นแหละของจริง
Alien.
เป็นของ alien
Enough to inspire unitology.
เป็นจุดเริ่มต้นของ ยูนิโทโลจี
Our people studied it and reverse-engineered this red marker.
คนของเราศึกษามัน
But
แล้ว ก็
they needed somewhere to test it.
Reverse Engineer Red Marker นี่
Aegis seven.
อี จี เซเว่น งั้นเหรอ
You've seen the result.
เธอเห็นนายเห็นผลแล้ว
The stuff of nightmares.
เป็นฝันร้ายเลยแหละ
I thought the old reports were just hysteria. Until I saw
ฉันคิดว่าเป็นแค่อาการทางจิต แต่ว่าฉันก็เห็นตามที่
what I saw.
เห็น
They sealed off the whole system, buried the records nice and clean.
ฉันปิดระบบไป หมดแล้ว ทำลาย บันทึกไปหมดแล้วด้วย
Until C E C got greedy. Those idiots tore Aegis seven apart
ไอ้พวกโง่ นั่นจัดการ
and woke up what the old research team left behind.
อี จีเซเว่น ออก ไป
So EarthGov sent you to sweep it all under the rug.
งั้นรัฐบาลก็ส่งเธอ มาเพื่อเก็บกวาด
Damn it, we have to return the marker.
งั้นเหรอ
If anyone else stumbles across Aegis seven.
It was disappeared once. We can do it again.
มันเคยหายไปแล้วครั้งหนึ่งสามารถทำให้มันหายไปได้ อีก
I've seen how the marker fucks with your head.
ฉันรู้แล้วว่า marker มันทำ
It must be contained.
มันเล่นตลกกับสมองเรายังไง
For what it's worth, we made a great team.
ขอบอกไว้ก่อนนะว่า เราเป็นทีมที่ดี
You'll find another way off the Ishimura. I mean,
นายจะต้องหาทางออกไปทางอื่น
you're one hell of an engineer.
หมายถึง
Your experiment's gonna kill us all!
นายเป็น
Daniels!
อืม บ้าเอ้ย บ้าเอ้ ย
It was all for nothing.
ไม่ได้อะไรเลยงั้นเหรอ
Clearance confirmed.
ฮะ
Isaac, come in.
ไอแซค
It's Nicole.
นี่นิโคลนะ
Are you?
คุณอยู่ไหนอ่ะ
In the flight control room.
อยู่ในห้อง ควบคุมการบิน
Please, you have to come up here now.
ขึ้นมาที่นี่เดี๋ยว นี้เลย
There's still a way out for us, but we don't have much time.
มีทางออกไปแต่เราไม่มีเวลาแล้ว สรุปนิโคลเขายังมีตัวตนอยู่หรือเปล่าเนี่ยผมชักจะไม่แน่ใจแล้ว น่าจะมีนะน่าจะยังอยู่นะผมว่า แต่ไปแล้วครับเราโดนทรยศไปแล้ว น่าเศร้าแต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วและยังจะโดนทรยศอีก
Warning. Structural integrity compromised.
ทำไมของมันเหลือเยอะจังอะ ของมันเหลือเยอะไปปะเนี่ยเหมือนไม่เคยมาเลยอะผมไม่เคยมาตรงนี้เหรอฮะโอ้ไงครับตัวจริงใช่เปล่า
There you are.
มาแล้วเหรอ
Thank God you're here. The ship's coming apart.
ขอบคุณที่ คุณยังอยู่ที่นี่
I saw what you've been through.
ยานกำลังจะพัง
Your investigation,
ผมเห็นแล้วว่าคุณผ่านอะไรมา
Mercer.
การทดลอง เมอร์เซอร์
What happened with us.
เกิดอะไร ขึ้นกับเรา
We don't have to talk about it.
ไม่ต้องพูดเรื่องนั้น หรอก
I need you to know I'm sorry about everything.
ผมอยากให้รู้ว่าผมเสียใจ กับทุกเรื่อง
It's okay, Isaac. You know I forgive you.
ไม่เป็นไรไอแซ ค
I love you.
ฉันรักคุณ นะ
Well, good, but
ก็ดีแต่ว่า
There's still hope.
ยังมีความหวังอยู่
You can recall the shuttle and remote pilot it from here.
สามารถเรียก
Bring back the marker and we can return it to Aegis seven.
อ่า สามารถ
You can make us whole again.
รีโมทจากตรงนี้แล้วเอาเอา
I just want to make things right.
กระสุนกลับมาได้นะครับ
Then let's do it together.
โอเค เจ๊ผมชักจะไม่แน่ใจแล้ว ก็คือตอนนี้เราควบคุมกระสวยจากตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ดึงเขากลับมา
Recalling shuttle U S G zero nine.
ตรงนี้ได้
Prepping remote docking procedures.
นี่ไง shuttle ยู เอสจี
Damn it, Isaac!
ศูนย์เก้าบ้าเอ้ยไอแซค
You don't know what you're doing!
คุณไม่รู้หรอ กว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่
I know. I'm finally doing the smart thing.
จะรู้ว่ากำลังทำสิ่งที่ฉลาดไงล่ะ บ้าเอ้ย
Warning. Escape pod launch detected from shuttle U S G zero nine.
คำ เตือน ยานหลบ หนีถูกดึงออกไปจากกระสวยครับ
Escape pod.
ยานหลบหนีงั้นเหรอ
Damn.
บ้าเอ้ย
We lost her.
เธอออกไปแล้ว
It doesn't matter.
ไม่สำคัญหรอก
She can't escape her fate.
เธอหนีชะตาตัวเองไม่พ้น
But who can?
แต่ใครจะหนีพ้นล่ะ อ้าว ฮะ เจ พูดเจ๊แปลกดีนะ พูดเจ๊จะแปลกเกินไปหรือเปล่านะ นี่ นิโค มาแล้วครับ
Here it comes.
มาแล้ว
Isaac?
I know.
ไอแซคผมรู้แล้ว
Ishimura's finished.
อิชิมุระมันจบ แล้ว
If we get on that shuttle, there's no going back.
ถ้าเราขึ้น ไปที่กระสวยนั่น
Leave no regrets.
ไม่ต้องเสียใจไปหรอกไปเถอะ
Go. I'll reprogram the shuttle with our flight path to Aegis seven and join you on board.
ฉันจะรีโปรแกรม shuttle จานกระสวย ใหม่ แล้วไปที่แล้วส่งไปที่อีจิส
Don't leave me waiting.
อย่าให้รอนานล่ะ โอ้โอ
Danger.
โอ้โอ โอเค เฮ้ย โอเคครับ พลาสมาหมดละ รอบนี้นะของจริงนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้ เคนอะที่มันบอกว่าคุยกับเอมิเลีย คือเขาหลอนใช่ไหม ครับโอ โอ้ยังไม่ตายเหรอ ตายทีเถอะ ตายทีเถอะ โอ้โอ โอ้โอ โอเค You are about to leave the Ishimura and will not be able to return. ไปครับ เราไม่มีอะไรต้อง จัดการตรงนี้แล้วครับ <sighs> นิโคล่ะ
I never doubted you, Isaac.
ผมฉันไม่เคยสงสัยคุณเลยนะไอแซค
I knew you'd come back for me.
ฉันรู้ว่าคุณจะต้องกลับมาหาฉัน
Are you ready?
พอไหม ผมว่าหลอน ผมว่าไงก็ภาพหลอน ใช่
We're together again.
อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
Nothing can stop us now.
ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้ว ผมว่าหลอน ยังไงก็หลอน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
This isn't how I imagined saying goodbye to the Ishimura.
ไม่คิดว่าจะบอกลาอิชิมุระแบบนี้ ไปแล้ว
Steady.
ใจเย็น
I'm good.
ผมไม่เป็นไร
Are you afraid, Isaac?
กระรู้กลัวกระลัวกลัว
No.
หรือเปล่าไอ้แซค
With you, I can handle anything.
ไม่ ถ้ามีคุณอยู่ผมก็จัดการได้ทุกอย่าง จริงหรอม
One more ride together, then.
อีกครั้งหนึ่งนะ
This all began in the core of the planet.
ทั้งหมดนี่เริ่มขึ้นจาก ศูนย์กลางของดาวดวง
Daniel said EarthGov built the marker.
นี้
Some experiment they abandoned hundreds of years ago.
แต่เนี่ยบอกว่า รัฐบาลโลกสร้าง marker ขึ้นมาเป็นการทดลองของพวกเขา ว้า ทำไมเหมือน warp เลยวะเนี่ย
If you're not ready,
ถ้ายังไม่พร้อมแล้วก็
miracle must be as terrifying as a nightmare. The planet is restless,
โชคชะตาคงน่าตลกน่าดู
hungry. It'll try to eat us alive.
ดาวดวงนี้มันพยายามจะ กินกินกินเราทั้งเป็น
But we have the marker. We'll put things back the way they
แต่เรามี marker อยู่ เราจะจัดการ
and we'll be whole again.
จัดการมันให้เหมือนเดิม เนี่ยผมว่ามันคือภาพหลอนครับ ยังไงก็คือภาพหลอนแน่นอน ผมไม่เชื่อหรอกว่า เจเขาจะหายตัวไปได้แบบนี้ โอเคครับ จบ chapter สิบเอ็ด นะครับผม Alternate Solution นะครับผม chapter สิบสอง Dead Space โอ้โห เอาชื่อเกมมาตั้งแบบนี้แสดงว่าน่าจะเป็น part สุดท้ายแน่นอน โอเค ก็ขอตัด part เป็นเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ part ต่อไป บ๊ายบาย